ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ คิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ มาครับผม วันนี้ก็ ผมอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ <laughs> ดูครับคอหักแล้วครับ ตื่นแต่เช้าครับวันนี้ ตื่นตั้งแต่ตีสี่นะครับ วันนี้เราตื่นเช้าทำไมนะครับ วันนี้ก็ น่าจะขับรถอยู่ประมาณเกือบพันกิโลนะครับเนี่ยฮะ มาจาก บ้านมาถึงอุดรนี่ก็เกือบสองร้อยโลแล้วนะครับ แล้วก็เราจะขับรถบัสคันนี้นะครับ ไปอีกประมาณเกือบห้าร้อยกิโลนะครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวไปชมรถบัสคันนี้เลยครับผม ผมว่าคลิปนี้ลงไปน่าจะมีคนเสียดายเยอะเลยนะครับกับราคานี้สภาพนี้นะครับ ใครที่หาไปทำร้านอาหารร้านกาแฟนะครับ ก็ น่าจะเสียดายกันหลายคนแล้วครับผมว่ามี FC นะครับ ติดต่อถามกันเข้ามาเยอะนะครับกับรถที่จะไปทำร้านอาหารร้านกาแฟนะครับ ไปเดี๋ยวเราใกล้จะถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับรถคันนี้นะครับว่ามันจะสวยขนาดไหนนะครับแต่ผมก็ยังไม่เห็นตัวจริงนะครับอ่าพอดีช่องมาวินนะครับมาซื้อไว้นะครับ ใคร ที่ไม่อยากพลาดนะครับก็เข้าไปติดตามได้ครับ กับ ช่องอีกช่องทางหนึ่งนะครับช่องมาวินเชียงกงนะครับ นะครับผม เข้าไปดูเลยครับคันนี้นะ นี่ฮะ น่าจะใกล้จะถึงแล้วนะครับ มาตาม จี พี เอส นะครับ ซอยเนี่ยโอ้โหโคตรเยอะเลยครับในเมืองอุดรนะครับ อันนี้เป็น
อีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ใหญ่นะครับเมืองอุดร ขนาดอยู่ใน ซอยในหมู่บ้านนะครับเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นตำบลหนอง หนองขอนกวางหรือเปล่านะครับ ไหนล่ะ อยู่ฝั่งไหน เช้าๆเลยครับวันนี้ยังไม่แปดโมงเลยครับ วันนี้อากาศดีมากเลยครับออกครึ้มๆนะครับ หลายพื้นที่น่าจะมีการฝนตกเล็กน้อยนะครับหรือว่าพายุเข้าเลยนะครับอ่ะถึงแล้วครับนี่ฮะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ถึงแล้วถึงแล้ว โฟ อือหือ อ่ะพอแล้ว ไปเข้าไปดูแล้วครับ หิวข้าวโอ้โห ตื่นขึ้นมาหิวข้าวครับ นอนตลอดเลย นี่ฮะ อันนี้เลยครับ อุดรคำตากล้าครับ สวัสดีครับผม น่าจะทำสีใหม่นะครับรถคันนี้ น่าจะสาดสีมานะครับ ข้างหน้าก็ พอได้ครับ โอ้ เฮ็ดสีใหม่บ่ครับคันนี้
บ่ครับ
มาจั่งซี้เลยบ่
ก็จั่งซี้ครับรถนี่
อ๋อ ตรงมีแตกบ้างนะครับสี ทาสีใหม่ อืม
ป้ายทะเบียนนี้ได้ถอดแล้วบ่ครับ
ฮะ
ป้ายทะเบียน
ไม่ได้ถอดครับ
เอาว่าแบตเตอรี่ไว้นำบ่ครับ
เอามาอยู่ นะฮะ เหมือนกัน ทาสีใหม่นะครับ ทาสีใหม่ นี่ฮะดูล้อครับ พ่นสีบอลสวยเลย ภายในก็ นี่ฮะทำสีใหม่ครับ เดี๋ยว ยังบ่ตื่นอยู่ <laughs> อุดรปสอง ปัตตานีครับเครื่องหน้านะตัวนี้ นี่ฮะ ราคานี้ครับ นี่ฮะ พ่นสี กระทะสวยๆเลย แกทำสีใหม่หมดเลยนะครับครับ แต่สีก็ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับ ก็พอได้ครับราคานี้นะ นี่ฮะ ดูข้างหลังครับ นี่ฮะ ข้างหลังยังสวยครับ ปรับอากาศ ชั้นสองนะครับ โอ้คลาสสิกมากเลยครับตัวนี้นี่ฮะ โลโก้เบนซ์นี่ยังใหญ่เลย เงาเงาเลยครับ มาดู โอ้โห อื้อหือ หนักครับเดี๋ยว อืม โอ้โห ดูเครื่องครับ เครื่องเนี่ยคือเป็นเครื่องกระทิงนะครับทำสีนะครับนะฮะ ทำสีใหม่หมดเลย นี่ฮะดูหม้อพักน้ำยังทำสีเลย ปาตาเน่ครับ ปาตาเน่แอร์เครื่องหน้าครับ นะฮะ ฝั่งนี้ก็ทำสีคัดสีมา นี่ฝั่งนี้อะไรครับเออ เปิดไม่ได้ครับ อุดรคำตะกร้า เบนซ์ครับเบนซ์ทั้งดุนครับ ทั้งคันหน้าคันหลังนะครับ คันนี้นะ ยางนะครับ เห็นผ้าใบแล้วครับ แต่ลองขับนะครับ ลองขับไปถึง โคราชไหม มา คลาสสิกดีครับคันนี้นะฮะ หน้า ตัดตัดเลยครับ หน้าตัดลงมาอย่างนี้เลย เอา การปัดน้ำฝนก็ทาสีเอา <laughs> ทาสีครับเหมือนทาสีนะ ภายในครับ บันไดก็โอเคครับ บันไดขึ้นนะครับนี่ฮะมีสติกเกอร์ อะไรเรียบร้อยเลย ภายในก็โอเคครับพวกบงพวกเบาะนะครับ นี่ฮะ ข้างบนก็เป็นเก๊แบบ เครื่องบินเลยนี่ฮะ เก๊เหมือนเครื่องบินแล้วครับ <laughs> เนี่ย ก็ไม่อึดอัดครับเข้ามาข้างใน ถ้าใคร นะฮะภายในไม่อึดอัดนะครับ กว้างขวางดีครับ รถ นะฮะ เป็นเย็นๆนะครับ ฝั่งนี้มีกระจกแตกครับ เนี่ยโดนอะไรไม่รู้ครับ พื้นปูผ้ายางมาก เรียบร้อยกว้างขวางดีครับเป็นเบาะสองสองนะครับ ดูครับ คอนโซลนะครับ ประตูยางใหญ่เลย มี นาฬิกาวัดอุณหภูมิ เครื่องเสียงก็ไม่มีครับถอดออกแล้ว มาดูเครื่องครับ โอ้โห ตั้งทำทีวี โอ้ เบนซ์ เครื่องยังสวยๆเลยครับนะฮะ ไอชาร์จเริ่มเทิมเลย นี่ครับโอ้โห ดูเกียร์ครับ ห้าเกียร์ครับตัวนี้ มาครับเดี๋ยวมาเอาแบตเตอรี่นะครับคันนี้ก็ เดี๋ยวจะขับ ปิดกลางอากาศเลยนะครับ เดี๋ยวจะขับไปที่โคราชเลยนะครับ วิ่งวันนี้ก็อยู่ราวๆประมาณ เกือบพันโลครับ เดี๋ยวผมมาเช็คระบบไฟกันนะครับเอ้ยมาเช็ค ระบบ พวกไฟพวก แบตเตอรี่น้ำมันคงมันน้ำมันเครื่องนะครับ เดี๋ยวไปคอยชมครับว่าเราไปส่งที่ไหนนะครับ นี่ฮะใครเป็นผู้โชคดีนะครับที่ได้รถ ในราคานี้นะครับ คืนกำไรให้ลูกค้าครับ นะครับผมเดี๋ยวมาชมกันครับ ได้กันนะ โอ้โหโอ้โหนี่ฮะมีสวิตช์ กดสตาร์ท เกือบไม่ติดครับ เพราะไฟมันน้อยครับ โอ้โห เบนซ์ครับ สองหนึ่งศูนย์ โอ้เครื่องดีเลยครับ มาเดี๋ยวปั๊มลมครับเอาไหนเอายกไอ้ขึ้นเลยขับขับขับ อ่ะ พุ่นฮักไปทางพุ่นตัว มันต่ำแล้วไหมฮักไปทางพุ่นไหม นั่นเออ นี่ฮะ ปั๊มลมก่อนครับ เครื่องแอร์เครื่องอะไรใช้ได้หมดนะครับ เปิดไฟด้วยนะ โอ้โหไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวทางไหน ไฟหน้าออกนะครับไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว อ๋อไฟเลี้ยวขวาเอ้ยไฟเลี้ยวซ้ายออกไฟเลี้ยวขวาละ ไฟเลี้ยวขวา ไม่ออกเหรอ เฮ้ยข้างขวาบ่ออกวะ ข้างนี้บ่ออกวะ ฮะ ไฟไม่ออกนะครับข้างนี้ เสียง จี พี เอส โอ้ออกอยู่นะครับเนี่ย ไฟเลี้ยวแต่ข้างหน้าไม่ออกนะครับออกแล้วข้างหลังกับข้างๆ อ๋อเสียงไฟเลี้ยวครับ มาเบรกได้ไหม อ่าไฟเบรกออกครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวปั๊มลมก่อนครับ ไปครับผม เดี๋ยวให้พี่เขาพาออกไปนะครับเพราะว่ามันจะมีทางลัดนะครับ ออกไปใส่ถนนมิตรภาพนะครับ โอ้พวงมาลัยเนี่ยโคตรเบาเลยครับคันนี้ นี่ฮะมีปุ่มตรงนี้ด้วยชอบมากเลยครับหายากครับ <laughs> รถบัส ทำมาแบบนี้นะ นะฮะเดี๋ยวรอพี่เขานะครับ พวงมาลัยเบาเลย มาเดี๋ยวไป คอยชมครับเดี๋ยวเราไปส่งที่ จังหวัดโคราชนะครับเดี๋ยวไปดูครับว่าเราไปส่งให้ กับใครนะครับผมเดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับเดี๋ยวไปถึงหน้างานเลยนะครับ เหลืออีกประมาณห้าร้อยกิโลนะครับเดี๋ยวผมพาไปเลยไป เนี่ยเดี๋ยวตามพี่เขาออกไปเลยครับ ไปไปแล้วครับผมเนี่ย ถึงแล้ว อ่ามาส่งให้กำนันนะครับขาหมูหินด่านนะครับ อยู่สาขาตลาดแคนะครับ เนี่ย อ๋อ ใครผ่านไปผ่านมาเส้นเส้นมิตรภาพนะครับ จะรู้ดีนะครับ ขาหมูขึ้นชื่อของเมืองโคราชเลยครับ อ่ะตัวนี้ก็เป็นตู้ที่สองแล้วครับ อ่าตู้ตัวนั้นผมไปส่งให้หกเมตรนะครับไปส่งให้ที่ อะไร สาขาหินด่านนะครับ ตัวหนึ่ง ตัวนี้มาส่งให้ที่ สาขา นี่ฮะกำนันครับ ถอยหลังนะครับป๋า ไปจอดนู้นเหรอ ถอยหลังเข้าเหรอ อ๋อจอดนี้เหรออ๋อจอดนี้ อ๋อ เนี่ยราคานี้ครับแสนเดียว ขี่มาถึงนี่ครับเกือบห้าร้อยโลนะครับ ราคานี้ให้ป๋าแกเฉยนะครับ เพราะว่าแกเคยเอา หนึ่งตู้ไปแล้วนะครับ เนี่ยฮะก็ไม่ต้องใครที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ เพราะว่ายังมี อีกหลายนะครับ มีหลาย ลูกค้าก็ จอบอยู่นะครับบางคนเขาก็จอบเบา นะฮะ โอ้โหป๋า กำนันนี่ฮะกำนันครับกำนันหินดาด โอ้ สวัสดีครับผม โอ้ ฝนตกมาตลอดทางนะครับตั้งแต่ อุดรนะครับจนถึง น่าจะบ้านไผ่นะครับโอ้มาถึงเมืองพลนะครับฝนตก พอมาตกแล้วผมก็ รถติดด้วยทีนี้โอ้ คันนี้ก็ปัญหาเดิมนะครับปัญหาเดิมคือไดไม่ชาร์จทีนี้ ล่อสะแบตหมดเลยครับ ก็ไม่มีไฟเบรกไฟท้ายไฟหน้าเหมือนเดิม
นอนหาสองคืน
โอ
กินข้าวบ่ครั้บ กินแน่แล้วคุณมีไก่เนาะ
นี่
มีผักโค้งไก่ผักไก่เนาะ
เบิ้งนี่ ขี่รถไล่หลังแต่ มาก่อนตลอด
มีข้าวอยู่ของมีข้าวสั่งสามจานนะ
โอ้ ตอนเช้าก็นอนปลุกเงาครับ นี่ฮะ อุดรคำตากล้าครับ คันนี้สิบสองเมตรครับสวยๆเลย สีก็หมองหน่อยนะครับเพราะว่ามันโดนฝุ่นนะครับโดน ดินสาดมาระหว่างทางนะครับ อันนี้นะฮะ สวยๆเลย ไปครับผมเดี๋ยวหาที่จอดนะครับใครผ่านไปผ่านมาก็ลองเข้ามาแวะดูนะครับเดี๋ยวป๋าแกว่าจะทำโครงการอะไรอยู่ ต้องคอยติดตามชมนะครับเดี๋ยวผมมารีวิวให้อีกชมอีกทีหนึ่งนะครับไป นะฮะ ไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมคิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับไปคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ